คนลาวน้ำตาคลอหวังแบนเงินบาทของประเทศไทย บอกว่าเงินบาทคือตัวปัญหาที่ทำให้เศรษฐกิจในลาวตกต่ำ เงินบาททำให้เงินกีบของลาวอ่อนค่าลง แต่ล่าสุดหลังคนลาวปั่นเงินบาท ราคาสินค้าอับขึ้นต่อเนื่อง ไหนคนลาวบอกว่าไม่พึ่งประเทศไทย แต่สุดท้ายไปไม่รอดก็ร้องหาประเทศไทยอยู่ดี สวัสดีครับ สบายดีครับ กราบทักทายสบายดีเด้อ สวัสดีครับพี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับพี่น้องเนาะ พบพ้อกันกับข้าพเจ้าพี่น้อง บ่าวนุลูกลาวใต้ คนเก่าคนเดิมอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ พบหน้าพบตากันเช่นเก่าเช่นเคยครับ กับมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะ จะมาโอ้ลมกัน หรือว่ามาพูดคุยกันกับเรื่องราวเนาะ ถือว่าเป็นกระทู้หนักพี่น้อง หลายคนให้ความสนใจเนาะ เรื่องนี้ก็คือหลังจากที่ว่าประเทศลาวเนาะครับพี่น้อง หรือว่าคนลาวหลายๆคนเนาะ ออกมาแบนสินค้า ออกมาแบนเงินบาทไทยพี่น้องเนาะ โดยที่ว่าบ่อยากนำเข้าสินค้ามาจากฝั่งไทยแล้ว เหมือนแบบอยากผลิตในบ้านตัวเองพี่น้อง แต่ว่าล่าสุดเนาะครับเนาะ สินค้าในประเทศลาวอับขึ้นต่อเนื่องครับ อับขึ้นต่อเนื่องเลย บอกว่าคนลาวเนาะครับ หลายๆคนยิ่งรับชะตากรรมไปหนักครับพี่น้อง เพราะว่ามัน โอ้โห เหมือนแบบปั่นเรทเงินนะครับพี่น้องเนาะ ปั่นเรทเงินของประเทศไทยเนาะ บอกว่าเงินบาทนี้ก็คืออยู่ลาวนี่แบบเหมือนแบบตั้งเรทเงินกันเอง อันนี้ครับ มันเป็นเรื่องตลกหลายครับเนาะ มีประเทศอะไรแหน่ครับพี่น้อง ในโลกนี่นะ เอาจริง มีประเทศอะไรบ้างที่ในโลกนี้สามารถปรับเรทเงินลงขึ้นง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องพึ่งธนาคารกลาง หรือไม่ต้องพึ่งธนาคารโลกนะครับเนาะ นี่ครับ มีแต่ประเทศลาวครับพี่น้อง สุดท้ายไปบ่รอดเนาะครับเนาะ น้ำตาไหลไปตามๆกัน คนลาวหลายๆคนครับ รับชะตากรรมแบบเดียวกันเลยเนาะครับ เพราะว่าล่าสุดเนาะ อาจจะเหมือนแบบการที่คนลาวหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ฝั่งลาวเนาะ บ่อยากนำสินค้าฝั่งไทยเข้ามาแล้ว ผลกระทบมันตามมาพี่น้อง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ ที่แบบว่าลาวขาดแคลนสินค้า มันก็ยิ่งหนักครับพี่น้อง อันนี้แค่เริ่มต้นนะ อันนี้แค่เริ่มต้น บ่าวนุกล้าบอกเลยเนาะ หรือว่าบอกไว้เลยว่าอันนี้แค่เริ่มต้น ถ้าว่าฝั่งลาวจะปิดด่านชายแดนครับพี่น้อง ไม่ขอนำสินค้าจากประเทศไทยเข้ามา ยิ่งคนลาวสิเหมือนแบบกัดก้อนเกลือพี่น้อง อันนี้เนาะครับเนาะ บอกจากใจเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างบ้านเฮาครับพี่น้อง อันนี้เนาะ ราคาที่บ่าวนุตกใจเลยมื้อนี้ เห็นทาง ก็คือล่าสุดนะครับน้องพี่น้องเนาะ ก็คือล่าสุดเห็นเพจของคนลาวเนี่ยครับพี่น้อง แล้วก็เพจของลาวมองไทยเนาะ เพิ่นได้มาโพสต์ครับ ก็คือผงชูรสหรือว่าแป้งนัวนั่นเอง ราคาแตะ 100 บาทครับพี่น้อง เป็นเงินลาว 70,000 กีบ 73,000 กีบเนาะครับเนาะ ถือว่าว้าว ตกใจเลยครับพี่น้องเนาะ แป้งนัวมันคือแพงแท้ครับ ฝั่งไทยนี่บ่ถึง 30-40 บาทเนาะครับเนาะ แต่ว่าแป้งนัวฝั่งลาวทำไมมันเกินเลยขนาดนั้นครับ มัน โอ้โห ตั้ง 100 นะครับพี่น้อง มันเกินเลยอีหลี ก็คือ 70,000 กีบ หรือว่า 70,000 กีบเนาะ แต่ก่อนบ่าวนุเคยซื้อเนาะครับ มันจะตกอยู่ประมาณ 30,000 กีบ ช่วงบ่าวนุมาไม่ถึงเดือนนะครับพี่น้อง ทำไมมันขึ้นเร็วขนาดนั้นครับเนาะ แล้วก็ปลากระป๋อง อันนี้ก็ยังถือว่าราคาแบบที่บ่าวนุเคยซื้ออยู่ครับ 28,000 กีบเนาะ ปลากระป๋องนะ แต่ว่าทำไมราคาสินค้าอย่างอื่น หรือว่าของไทย แต่ว่าปลากระป๋องก็ขึ้นหลายอยู่ครับ บ่าวนุซื้อช่วงนั้นประมาณ 18,000 กีบเนาะ ประมาณ 18 15,000 นะ มันก็ขึ้นหลายพันเติบ มันก็ขึ้นหลายพันอยู่ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ ในการที่ว่าสุดท้ายคนลาวเฮากะหนีบ่พ้นครับ เหมือนปากเก่ง เอาจริงๆ ครับ คนลาวปากเก่งปั้นเรทเงินเองพี่น้อง เหมือนแบบปั้นเรทเงินกีบทับถมเงินบาทเนาะ อยากให้เงินบาทหมองตัวลง หรือว่าอยากให้เงินบาทไม่มีตัวตน แต่คนลาวลืมคิดว่าผลกระทบที่ตามมาในการปรับเรทเงิน คนลาวจะรับผลกระทบอะไรบ้างพี่น้อง เรื่องการท่องเที่ยวบ่ หรือเรื่องการมั่นใจเนาะครับเนาะ จากนักท่องเที่ยวชาวไทย เขาอยากมาเที่ยวแล้วเห็นเรทเงินมันผันผวนครับ ย้านว่าคนลาวฉวยโอกาสปรับเรทเงินเอง แล้วก็เฮ็ดให้ความไว้ใจของนักท่องเที่ยวพี่น้อง ที่จะนำเงินบาทเข้ามาเที่ยวในลาว แล้วก็การแลกเปลี่ยนกัน อันนี้เนาะครับ คิดเบิ่งครับพี่น้องเนาะ ไผสิอยากมาเที่ยวแล้ว มาแล้วบ่จักโดนเอาเปรียบ บ่จักขูดรีดเนาะครับเนาะ ทางเจ้าหน้าที่บ่ หรือว่าทางแม่ค้าชาวขายขูดรีดเอาเงินเอาคำนำเพิ่น หรือว่าแลกเงินนำเพิ่น เอาแบบให้ราคาเรทต่ำพี่น้อง อันนี้ครับเนาะ หรือว่าเป็นจุดสำคัญที่บ่าวนุนะ เห็นคนไทยก็จะออกมาเตือนกันว่า บ่อยากให้มาลาวครับ เพราะว่าช่วงนี้มันวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจเนาะครับเนาะ เหมือนแบบย้านว่าโดนเอาเปรียบ นักท่องเที่ยวโดนเอาเปรียบ ก็คือเห็นนำกันนะครับพี่น้อง ล่าสุดเนาะ ก็คือคนไทยมาเที่ยวลาวแล้วโดนขู่ทำร้าย อันนี้ครับพี่น้อง เบิ่งง่ายๆ เลยว่าความปลอดภัยเนาะครับเนาะ หรือว่าความเป็นมิตรของบ้านเฮายังบ่ค่อยหลายพี่น้อง อันนี้บ่แม่นสิว่ามาบูลลี่เนาะ คนลาวคนดีมีบ่ครับ มีแล้วครับเนาะ มีหลายอยู่ คนลาวมีคนมีน้ำใจมีหลาย แต่สิ่งที่สำคัญคือ การเดินบินของเฮายังบ่ค่อยหลาย สำหรับการที่แบบเห็นคนไทยไปเที่ยวจ้องจับผิด จ้องทำร้าย จ้องขู่ฆ่า คนไทยไม่มาร้องหานักท่องเที่ยวชาวไทย คือคนลาวบางคนเอาหยังคิดพี่น้อง ยามวิกฤต ในยุคปัจจุบันคนลาวแห่เข้ามาทำงานที่ไทย อันนี้ครับพี่น้องเนาะ เฮาแบบ ก็คือเก่งแต่ปาก เก่งแต่ปาก แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดครับเนาะ ไปไม่รอดประเทศเขา เก่งหลายกะเป็นหยังคือบ่อยู่บ้านตัวเอง สำหรับคนที่เก่ง หรือว่าเป็นหยังคนที่บอกว่าอยากแบนสินค้าไทย คุณห้ามใช้สินค้าของประเทศไทยเลย อันนี้ครับ บอกเลยว่าถ้าว่าคนลาวนะครับเนาะ ไม่มีสินค้าฝั่งไทยนี่อดตายกันแน่นอนครับพี่น้อง ถามว่าบ้านเฮามีบ่สินค้าที่รองรับพี่น้อง มีก็ตามที่พี่น้องเห็นนำกันแหละ มีก็มีบางสิ่งเนาะครับเนาะ มีบางสิ่งบางอย่าง มีแบบสินค้าทั่วไปที่แบบว่าไม่สำคัญเท่าไหร่ เอาจริงครับพี่น้อง ถ้าว่าคนลาวที่จะแบนสินค้าทางฝั่งไทยนะ คิดเบิ่งครับ แค่นี้นะ แค่เริ่มต้นครับพี่น้องเนาะ เงินบาทหรือว่าที่มีคนเล่าว่าเงินบาทมันบ่มีค่าแล้วเนาะ เงินบาทมันใช้ในลาวไม่ค่อยได้แล้ว ตอนนี้คือคนลาวไม่รับเงินบาท แต่คุณยังใช้สินค้าของประเทศไทยอยู่ คุณควรคิดดีๆ ก่อนนะ การที่ว่าจะแบนเงินบาท คุณจะเอาเงินบาทที่ไหนไปซื้อสินค้าเข้ามาพี่น้อง อันนี้เนาะ คนลาวปั่นกันกระแสกันเอง ถ้าจะแบนเงินบาทไล่ หนึ่ง คืองดนำเข้าสินค้าเลย สินค้าไม่ต้องเอามาจากประเทศอื่น ไม่ต้องเอามาเลย คุณต้องผลิตสินค้าในประเทศคุณได้ก่อน อันนี้เฮ็ดหยังก็บ่ได้พี่น้อง ประเทศเฮาบ่มีหยังที่ว่าจะใช้ของตัวเอง เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ คิดเบิ่งครับ ขนาดไม้จิ้มแข้วยังนำเข้ามาจากประเทศไทยเนาะ ผงชูรส แป้งนัว น้ำปลา ปลาร้านี่นะครับพี่น้อง ประเทศลาวมีปลาแดก หรือว่ามีแม่น้ำลำเซหลายขนาดไหน มีปลาหลายขนาดไหนพี่น้อง มีปลาแม่น้ำของหลายขนาดไหน เป็นหยังคือยังนำปลาแดกเข้ามา อันนี้อยากให้เบิ่งนำกันเนาะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง คนลาวยังนิยมใช้ของไทย คนลาวยังแบบ ยังเชื่อใจในเชื่อมั่นในสินค้าของประเทศไทย คนลาวผูกพันกับสินค้าของไทย ยังไงคนลาวก็แบนสินค้าไทยไม่ได้ครับ เอาจริงครับ คำเว้าคำว่านะครับเนาะ ของพ่อแม่บ่าวนุนี่นะ แบบว่าถ้ามีสินค้าเวียด สินค้าจีน สินค้าไทย คำแรกที่เขาจะจับจ่าย หรือว่าคำแรกที่พ่อแม่อยากจะซื้อคือ ต้องซื้อสินค้าของประเทศไทยเท่านั้น เพราะอะไรครับ เพราะการเคยชิน เพราะการเหมือนแบบใช้แล้วรู้สึกมั่นใจ ใช้มาแต่น้อย เอาจริง พ่อแม่ก็คือนี่แหละ รุ่นปู่ย่าตายายเพิ่นก็ยังจักพี่น้องสินค้าของประเทศไทยเนาะ ก็คือปลากระป๋องนี่แหละ สามแม่ครัว เอาจริงนะ แต่ก่อนก็คือราคา 5,000 กีบพี่น้อง ในจุดที่บ่าวนุเคยอยู่ ราคา 3,000 กีบ ราคา 5,000 กีบ แต่ว่าตอนนี้มันขึ้น 28,000 แล้วพี่น้อง เอา มันเกินเลยแล้วครับ ถ้าว่า 5,000 กีบมันก็มีแต่ทบครึ่งเนาะ เป็น 10,000 กีบ แต่ว่าตอนนี้คือ 28,000 กีบ จาก 5,000 กีบไปเป็น 28,000 กีบพี่น้อง คิดเบิ่งว่ามันกระทบกระเทือนเท่าไหร่ มันทำให้แบบ เหมือนบ้านเฮามันเป็นตาอยู่อยู่บ่พี่น้องเนาะ ราคาสินค้าต่างๆ ขึ้นมา ก็คือนี่แหละครับ ผงชูรสต่างๆ นี่ อยู่ประเทศไทยบ่ถึงครับพี่น้อง 100 เอาจริงนะ ถ้าบ่ถึง 100 นี่บ่าวนุแบบ ให้พี่น้องมาเฮ็ดหยังก็ได้เนาะ เดี๋ยวบ่าวนุจะถ่ายเบิ่งเลยว่ามันถึง 100 บ่ สินค้าอยู่ในฝั่งไทยนี่ เดี๋ยวจะเข้าเซเว่นนี่ถ่ายเบิ่งเลยครับเนาะ มื้อหน้าเนาะ หรือว่านี่แหละ บ่าวนุจะถ่ายเบิ่ง แล้วก็อัดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งได้ว่า มันแม่นแท้บ่ครับ ราคาสินค้าอยู่ในประเทศไทยเนาะ ผงชูรส เดี๋ยวรอติดตามชม EP หน้าเด้อครับเนาะ สิเข้าเซเว่นแล้วก็สิถ่ายเบิ่งครับพี่น้อง ราคาผงชูรสอยู่ฝั่งไทยนี่มันส่ำใดครับ นี่แหละครับเนาะ สุดท้ายคนลาวเฮาหวังอยากดึงเรทเงินฝั่งไทยลง แต่ว่าความเป็นจริงประเทศไทยเขาเจ้าบ่ได้เงินเฟ้อปานนั้น หรือว่าเศรษฐกิจบ้านเขาไม่ได้แย่ขนาดนั้น จึงจะให้คนลาวมาลดเรทเงินของเขา มาลดสกุลเงินของบ้านเขาลง ให้บ้านเขาเหมือนแบบภาพพจน์เนาะครับเนาะ การท่องเที่ยว เอาจริงถ้าว่าคนที่ไปเที่ยวฝั่งลาวนะ เห็นเงินบาทไทยอ่อนค่า หรือว่าเงินบาทไทยแลกเงินลาวได้น้อย แต่ว่าเงินไทยยังไม่ลดค่าพี่น้อง เงินไทยยังเหมือนเดิม แต่คนลาวเราไปปั่นเรทเงินเอง ไปเฮ็ดให้ภาพพจน์ หรือว่าเงินในประเทศไทยมันแบบว่า เอาจริงนะ ถ้าว่าคนที่มาเที่ยวบ่ฮู้ข่าวเนาะครับเนาะ หรือว่าคนมาเที่ยวไม่รู้จริงๆ ว่าเรทเงินบ้านเขาเป็นอย่างนี้ ถ้าคนบ่ติดตามข่าว หรือว่าคนไม่ดูสังคมและออนไลน์บ้างพี่น้อง เขาเจ้าก็อาจจะงงคือกันเนาะว่า เอ้า ถ้าเกิดว่าบ่รับเงินบาท หรือว่าไม่รับสกุลเงินต่างประเทศ แต่ว่าเป็นหยังคนลาวก็คือส่วนหลายก็แม่นเอาเงินต่างประเทศไปซื้อสินค้าจากประเทศอื่นเนาะครับเนาะ ล้วนแล้วก็แม่นสินค้าไทยนี่แหละ ที่ว่าคนลาวยังต้องพึ่งพาเนาะครับเนาะ หรือว่าหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง คนลาวยามลำบาก ยามเจ็บไข้ได้ป่วยยังมาฝั่งไทย ยามไม่มีงานการมาหางานที่ไทยพี่น้อง ได้พึ่งพาประเทศเพิ่น ถือว่าเป็นบุญพระคุณ เป็นที่สูงส่งแล้วพี่น้อง บ้านเพิ่นซอยอิหยังเฮาแน่ครับ เรื่องราวที่ซอยมา เล่าเบิดมื้อก็บ่เบิดครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับ หรือว่าท่านผู้ชมมีความคิดจั่งใด สามารถคอมเมนต์ได้ครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ บ่าวนุลูกลาวใต้เนาะ ขอลาโตท่านผู้ชมไปก่อนครับ สบายดี สวัสดีครับผม